บริษัท บีวายดี ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วย บริษัทเรเว่ออโตโมทีฟจำกัด ผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขาย รถยนต์พลังงานใหม่ BYD และ Denza อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้กลุ่มธุรกิจเรเว่ประกาศเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของฟุตบอลทีมชาติไทย และการแข่งขันไทยลีก ภายใต้แนวคิด BYD ชาร์จพลังบอลไทย พร้อมชาร์จพลังให้ทุกภาคส่วน ตั้งแต่นักฟุตบอลไทย โค้ชและกองเชียร์ มาร่วมกันขับเคลื่อนวงการบอลไทยสู่ยุคใหม่ไปด้วยกัน BYD ชาร์จพลังบอลไทย ร่วมขับเคลื่อนวงการบอลไทยสู่ยุคใหม่ไปด้วยกัน แนวคิด BYD ชาร์จพลังบอลไทย ไม่ใช่แค่การนำโลโก้ไปติดในสนาม หรือบนเสื้อนักกีฬาดังที่เคยเป็นมา แต่ BYD และเรเว่จะมาสร้างประสบการณ์ใหม่ให้ทุกภาคส่วนของวงการลูกหนัง ผ่านการจัดกิจกรรมหลากรูปแบบ ทั้งกิจกรรมสร้างสีสันภายในสนาม กิจกรรมพบปะนักเตะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และกิจกรรมเพื่อสังคมรวมถึงการส่งต่ออุปกรณ์กีฬา นับเป็นการขับเคลื่อนวงการฟุตบอลไทย ด้วยพลังใหม่สู่ยุคใหม่ในทุกมิติ อีกก้าวของการแข่งขันฟุตบอลอาชีพในประเทศไทยลีก นอกจากฟุตบอลทีมชาติไทย BYD และเรเว่ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของการแข่งขันไทยลีก ซึ่งจะมีการเปลี่ยนชื่อการแข่งขันใหม่ โดยตั้งชื่อการแข่งขันแต่ละลีกตามชื่อของรถยนต์พลังงานใหม่ของ BYD สะท้อนให้เห็นถึงฝีมือของนักเตะ รวมถึงระดับของการแข่งขัน ผ่านจุดแข็งของรถยนต์ BYD ที่ผลิตในประเทศไทย Made in Thailand ในแต่ละรุ่นดังต่อไปนี้ ไทยลีก 1 ใช้ชื่อใหม่ BYD Sealion 6 League 1 BYD Sealion 6 DMI เป็นรถยนต์ SUV Premium พร้อมเทคโนโลยีขั้นสูงสุดจากขุมพลัง DMI Super Hybrid สะท้อนถึงลีกฟุตบอลอาชีพระดับสูงสุดของไทย ไทยลีก 2 ใช้ชื่อใหม่ BYD Seal 5 League 2 BYD Seal 5 DMI นับเป็นรถยนต์ในกลุ่ม B Segment ที่มาพร้อมกับขุมพลัง Super Hybrid แบบ Plug-in Hybrid PHEV เป็นครั้งแรกของไทย เต็มเปี่ยมด้วยพลังงานจากเทคโนโลยี DMI Super Hybrid ที่จะขับเคลื่อนสู่อีกระดับ เช่นเดียวกับนักบอลในไทยลีก 2 ไทยลีก 3 ใช้ชื่อใหม่ BYD Dolphin League 3 BYD Dolphin คือรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเริ่มต้นของค่าย สื่อถึงพลังของการเริ่มต้น เช่นเดียวกับการแข่งขันระดับไทยลีก 3 ซึ่งเป็นก้าวแรกของการเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลอาชีพ ร่วมส่งแรงใจให้ฟุตบอลทีมชาติไทย คว้าชัยจากทุกการแข่งขันไปพร้อมกับการร่วมลุ้นผลการแข่งขันไทยลีกทั้ง 3 ลีก อย่าง BYD Sealion 6 League 1 BYD Seal 5 League 2 และ BYD Dolphin League 3 ตลอดฤดูการแข่งขันนี้